5 วิธีง่ายๆ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและช่วยป้องกันโควิด-19 ข้อ 1 กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ลดอาหารที่มีความหวาน ความมัน และความเค็ม ข้อ 2 ในแต่ละวัน กินผักผลไม้ให้หลากหลายชนิด และหลากหลายสี เพื่อเสริมวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ข้อ 3 รับวิตามินดีจากแสงแดด โดยให้ผิวหนังได้สัมผัสแสงแดดวันละประมาณ 15 นาที ช่วงเวลาที่แดดไม่จัดจนเกินไป ซึ่งได้แก่ก่อนเวลา 10 นาฬิกา และหลังเวลา 15 นาฬิกา โดยวิตามินดีจะมีความสำคัญต่อการทำงานอย่างสมดุลของระบบภูมิต้านทานโรค ข้อ 4 กินอาหารที่มีสังกะสีให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย อาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสี ได้แก่อาหารทะเล ข้าวกล้อง เห็ด ผักโขม ถั่วแดง ถั่วลิสง เป็นต้น ข้อ 5 กินอาหารในกลุ่มที่ให้จุลินทรีย์โปรไบโอติกอย่างสม่ำเสมอ อาหารที่ให้จุลินทรีย์โปรไบโอติก อาทิเช่น โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ เป็นต้น นั่นก็คือ 5 วิธีที่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เมื่อร่างกายของเราแข็งแรง ก็จะทำให้ช่วยต้านทานโรคโควิด-19 ได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ